สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง การ กู้เงินง่ายๆได้ทุกธนาคารนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็นหนี้แล้วคนที่กู้เงินไม่ผ่าน ทำเครดิตไม่ได้ คือ การเริ่มไม่เป็นนะครับผมจะมาบอกวิธีที่ถูกต้องว่าต้องเริ่มกู้ยังไงถึงจะกู้เงินธนาคารได้ผ่านง่ายที่สุดนะครับ หนึ่งนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเป็นหนี้ ยังไม่เคยกู้นะครับ ดีมากเลยนะครับการกู้เงินธนาคารถ้าทำตามขั้นตอนที่ผมบอกจะกู้ง่ายมากนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราต้องเริ่มจากเครดิตนะครับ ไฟแนนซ์นะครับ ไฟแนนซ์เนี่ยคือกู้ง่ายที่สุดนะครับมอเตอร์ไซค์ศรีสวัสดิ์อย่างเช่นศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ ที่เขาให้เครดิตนะครับกู้เงิน เรากู้ยังไงก็ได้ ได้ง่ายด้วย10,000 20,000นะครับต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับ พอเรากู้ตรงนี้ผ่านนะครับกู้มอเตอร์ไซค์ผ่าน แล้วเราผ่อนไปสักระยะ5 เดือน ทีนี้เราอยาก ปิดบัญชี ของ เงินติดล้อนะครับ แต่เราอยากไปกู้ธนาคารกู้ได้นะครับเราปิดบัญชีปุ๊บ เรา ไปยื่นธนาคารขอกู้ธนาคารนะครับธนาคารก็จะดูประวัติ การ ผ่อนชำระหนี้ของเราที่ผ่านมานะครับ เขาเช็คประวัติได้ง่ายมากเลยนะครับกับพวกเงินติดล้อนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเริ่มทำบัตรเครดิตนะครับถ้าทำบัตรเครดิตก่อนกู้ยากนะครับ ต้องเริ่มจากศรีสวัสดิ์เงินติดล้อหรือว่าอะไรก็ได้ที่เรามอไซค์ไปเข้าไฟแนนซ์ได้นะครับที่มันวงเงินน้อยๆเราผ่อนน้อยๆแต่ว่าผ่อนตรงนะครับ ทีนี้พอเราผ่อนไปสักระยะนึงแล้วก็ปิด เริ่มจาก10,000นะครับ พอเราปิดยอดไปที่เราอยากกู้ 4-5 หมื่นเราขอกู้ธนาคารได้เลยนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆอย่างที่ผมบอกนะครับทำให้ถูกวิธีอย่าเพิ่งทำบัตรเครดิตนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเป็นหนี้ให้เริ่มต้นที่ เมืองไทยลิสซิ่งก่อนหรือว่าเงินติดล้อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำข้ามขั้นตอน เพื่อนๆหลายคนบอกว่ากู้ยังไงก็กู้ไม่ได้เรื่องจริงนะครับกู้ไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าเริ่มจากการกู้ จากมอเตอร์ไซค์ก่อน ผ่านนะครับไม่จำเป็นต้อง เราเคยผ่อนรถยนต์รถอะไรมาไม่จำเป็นต้องเคยผ่อนนะครับขอแค่รถชื่อเราเราไปเข้าไฟแนนซ์ปุ๊บ เราผ่อนไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเราสามารถทำบัตรเครดิตได้เลยทำบัตรเครดิตเสร็จ มีแต่ธนาคารจะโทรมาหาคุณนะครับให้คุณกู้เพราะว่าประวัติของเขาเป็นเครือข่ายด้วยกันเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับเขาแทบจะไม่ต้องตรวจสอบคุณเลยนะครับ อยู่ดีๆก็มีแต่ธนาคารโทรมาให้กู้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดอยากจะเป็นหนี้อยากได้เงินมาลงทุนนะครับ อยากจะกู้หลักแสนนะครับ ต้องเริ่มจากที่10,000ก่อนนะครับ เริ่มจากหลักหมื่นก่อนนะครับทำเครดิตให้ดีนะครับ แล้วก็ทำบัตรเครดิตได้ แล้วก็ขอกู้ธนาคารได้นะครับ โอเคนะครับ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้สั้นๆนะครับ ขอให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เท่านี้สั้นๆ